สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เช่นเคยนะครับกับช่วงแรกของรายการเรานะครับช่วงบททดสอบพิเศษที่เราจะเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์เพื่อมาทดสอบความสามารถของเชฟผู้ท้าชิงก่อนที่เขาจะเข้าไปแข่งขันกับเชฟกระทะเหล็กของเราวันนี้เชฟผู้ท้าชิงจะเป็นใครเดี๋ยวเราได้พบกับเขาครับ และถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับวันนี้บรรยากาศในรายการของเราก็หวานแหววนะครับผมเพราะว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นช่วงเดือนเทศกาลแห่งความรัก วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับวันนี้จะมีอาหารแบบว่าหวานๆอะไรมาให้เราได้กินกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องติดตามชมกันครับแต่ตอนนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมจูยอนจองอยู่รักนะชิบุชิบุ
โอ้ยนี่มันได้หรอ
สวัสดีค่ะฉัตรปริยฉัตรค่ะก็ขอให้วาเลนไทน์ปีนี้นะคะทุกคนนะคะมีความสุขกับวันแห่งความรักค่ะ
สวัสดีค่ะออนละอองปองค่ะขอให้วาเลนไทน์ปีนี้คนที่แอบชอบอยู่มารักเปิดเผยกันทุกคนค่ะ
สวัสดีครับดีเจเช้าครับไม่ต้องพิเศษใส่ไข่ขอแค่ธรรมดาใส่ใจก็พอครับผม
สวัสดีครับอาจารย์จำนงครับ
วาเลนไทน์ เทศกาลแห่งความรักต้องเป็นวันนี้วันเดียวเลยไหมหรือจริงๆแล้วรักได้ทุกวัน
จริงๆผมว่าวันวาเลนไทน์ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แล้วกันครับสัญลักษณ์ในการแสดงความรักให้แบบว่าให้คนรอบข้างเขาได้เห็นว่าเนี่ยคือคู่ของเรานี่คือคนพิเศษของเราจริงๆแล้วถ้าถามถึงความพิเศษความรักที่เราจะมอบให้กับคนที่เรา รู้สึกดีด้วยเนี่ยจริงๆผมคิดว่าก็น่าจะให้เท่าๆกันทุกๆวันครับ
เมื่อกี้คุณออนครับบอกว่าถ้าเกิดใครอะไรนะฮะที่แอบรักอยู่ให้ออกมาเปิดเผยนี่ส่วนตัวป่ะครับ
ส่วนตัวว่าเออก็อยากให้สมหวังกันอะไรอย่างนี้ทุกคน
ไม่ใช่แบบว่าพูดไปเพื่อสื่อให้ใครที่แอบรักอยู่เปิดเผยมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
เปล่า
รักออกแบบไม่ได้แต่แอบบอกได้นะ
นึกว่าถ้ารักเป็นดีเจต้องรักเปิดแผ่นแต่ถ้าอยากเป็นแฟนรักเป็นแฟนต้องรักเปิดเผย
เออใช่เลยก็ต่อกันได้เนาะ อ่ะ วันนี้เชฟผู้ท้าชิงของเราเป็นใครครับ
เป็นเชฟนักครีเอทีฟจบจากเลอกอร์ดองเบอร์ประเทศออสเตรเลีย
โอเคครับเดี๋ยวเราได้พบกับเชฟผู้ท้าชิงท่านนี้แน่ๆนะครับแต่ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่งครับ
เชฟหนุ่มรุ่นใหม่ผู้รักงานศิลปะและหลงไหลในศาสตร์แห่งการดัดแปลงทั้งอาหารหวานและคาวเขาคนนี้มีนามว่าเชฟเป้สารัตนิ่มละไม Head Pastry Chef All of Us Restaurant
ผมคิดว่าขนมหวานนะครับ ต้องมาคู่กับหน้าตาที่สวยงาม แล้วก็รสชาติความหวานต้องชูวัตถุดิบนั้นๆให้ได้ลงตัว ดึงวัตถุดิบหลายๆอย่างมาใช้ในจานเดียวกัน
เคยผ่านงานร้านอาหารหรูระดับ ห้า ดาวของออสเตรเลีย และเป็นเชฟชาวเอเชียคนเดียวที่ได้ร่วมงานกับทางร้าน นี่ล่ะครับเชฟเป้สารัตนิ่มละไมเชฟรุ่นใหม่ยอดนักดัดแปลงที่จะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
ประสบการณ์เป็นเพียงตัวเลขแต่ความสามารถต้องวัดกันด้วยฝีมือ
เชิญพบกับเขาเลยครับเชฟเป้ครับ ครับ สวัสดีครับ อ่ะยังไงครับพี่อิงครับ
ครับเชฟสารัตนิ่มละไมจบการศึกษาจากเลอกอร์ดองเบลอออสเตรเลียครับ มีประสบการณ์ทำงานจากร้าน Pony Restaurant ร้านอาหารหรูระดับ ห้า ดาว สไตล์ Australian cuisine มีทั้งอาหารคาวและขนมหวานที่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับ เขายังเป็นแชมป์ประเทศไทย ชนะเลิศด้านการประกวดทำขนมหวานปี สองพันสิบสอง ด้านการตกแต่งจานอีกด้วยครับ
ขอบคุณพี่มากๆครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ อยู่ออสเตรเลียกี่ปีครับ
สามปีครับ
ได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้าง
ผมได้อยู่ในร้าน Pony Restaurant นะครับซึ่งเป็น Fine Dining นะครับแล้วก็เป็นเอเชียคนเดียวที่อยู่ในร้านนั้นครับ
แล้ววันนี้มั่นใจแค่ไหนครับว่าเราจะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กได้
ครับความมั่นใจของผมนะครับมีมากกว่าความหวานของขนมหวานซะอีก
แต่ก่อนที่จะไปเจอเชฟกระทะเหล็ก
ครับ
ช่วงแรกนี้ก็เป็นช่วงบททดสอบพิเศษเพราะฉะนั้นเราจะมีบททดสอบให้เชฟ
ครับ
เพื่อเชฟจะได้แสดงความสามารถให้พวกเราดูว่าเชฟเนี่ยสุดยอด
ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับว่าวันนี้เชฟจะเจอบททดสอบอะไรครับ
การทดสอบแบบ Mystery Judges หรือนักชิมปริศนา เชฟผู้ท้าชิงจะต้องเนรมิตอาหารจานพิเศษ เพื่อให้นักชิมปริศนาพึงพอใจอย่างที่สุดโดยจะต้องคำนึงถึงรสชาติ ความคิดสร้างสรรค์ และเพียงพอสำหรับจำนวนนักชิมทั้งหมดภายในระยะเวลา สามสิบ นาที
และบททดสอบวันนี้นะครับก็คือ Mystery Judges หรือนักชิมปริศนานั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวเราจะมีนักชิมปริศนาออกมาครับผมเพื่อให้เชฟ รังสรรค์อาหารเพื่อตอบโจทย์ให้กับนักชิมปริศนาของเรา ในจำนวนที่ครบคนรวมถึงแขกรับเชิญของเราด้วยภายใน สามสิบ นาที
ครับผม
รับคำท้าไหมครับ
รับครับ
อ่ะถ้างั้นเรามาดูกันว่าวันนี้นักชิมปริศนาของเราเป็นใครบ้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมเข้ากับเทศกาลแห่งความรักจริงๆนะครับผมวันนี้นักชิมปริศนาของเราก็เป็นคู่รักมาเลยนะครับผมคบกันมากี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ดค่ะเกือบสิบแปด
เมื่อไหร่แต่ง
เมื่อไหร่ครับก็สักสักพักหนึ่งครับ
อีกสักพักสิบเจ็ดปีแล้วจะสิบแปดปีอีกยังอีกสักพักเลยครับสักพักขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชิญที่นั่งได้เลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญคู่ที่สองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คู่ที่สองนี่ก็ฮอตมาก โดยเฉพาะกระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมเขาแบบว่าโอ้โหมี topic พูดถึงมากมายเลย
ครับผม
เรื่องอะไรครับที่เขาจะพูดถึงเรามากที่สุด
หลักๆก็เรื่องที่เราแต่งงานกันเร็วนะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าเร็วไหม
สำหรับผมผมคิดว่าไม่เร็วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความพร้อม ผมเก็บเงินของผมเองผมใช้เงินของผมเองผมสร้างงานของผมเองผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าผมสามารถจะดูแลใครสักคนหนึ่งได้
โอ้โหคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก สุดยอดจริงๆขอบคุณมากครับผมเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวคู่ที่สามครับ ภาพนี้ไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะ ครับสวัสดีครับพี่ทีพี่น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้วันนั้นมาชิม
ครับ
วันนี้ควงภรรยามาเลย
ก็นานๆทีจะเปิดตัวสักทีนะฮะ
นะครับผมเมื่อไหร่มีลูก
นั่นน่ะสิครับ
อ้าว
ห้าปีแล้วครับผมพยายามอย่างหนักมาห้าปีแล้วนะครับ นะครับทั้งที่บ้านตัวเองที่บ้านคนอื่นอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยผมก็ไม่ติดสักที
มีวิไปกันใหญ่แล้วขอบคุณมากครับพี่ที
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญนั่งครับ
เชิญครับ
วันนี้มีคู่รักจากทางบ้านมาด้วยครับอ้าวขอเชิญคู่แรกเลยครับ สวัสดี สวัสดีครับ นี่ครับคู่รักทางบ้านของเรานะครับผมสองคู่ด้วยกันนะครับคู่นี้ก่อนเลยพี่เอกับพี่ดาวนะครับมาเจอกันได้ยังไงครับ
ไปติดต่อเช่าตึกที่คุณเอเป็นเจ้าของอยู่วันนั้นเป็นวันไหว้แล้วก็ไหว้เจ้าอยู่เต็มตึกเลยแล้วจังหวะนั้นคือตอนระหว่างที่รอรอนานแล้วก็รู้สึกว่าหิว แต่ก็เห็นว่าธูปมันยังไม่หมดอะค่ะเห็นแล้วแหละว่าธูปยังไม่หมดแต่จังหวะที่กำลังจะเอื้อมมือไปหยิบกล้วย
ครับ
รู้สึกอาย
ผมบอกว่ารอให้ธูปหมดก่อนจะดีกว่านะ
คู่นี้บ้างนะครับผมสวัสดีครับ ป้าเตือนแล้วก็ลุงปื๊ดนะครับผมแต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบหกปี
สี่สิบหกปีแล้วนะครับ แต่กว่าจะได้แต่งนี่ ป้าเตือนบอกอะไรลุงปืนครับ
ถามว่า มันก็ถึงเวลาแล้วนะเธอจะขอไหมล่ะถ้าไม่ขอคนอื่นก็ขอแล้วนะ
ก่อนที่จะให้คู่รักทั้งห้าคู่ได้ชิมอาหารจากเชฟเป้ทางรายการได้มีเกมมาทดสอบความหวานของคู่รักมาลองดูกันสิครับว่าความรักของพวกเขาจะหวานเหมือนกับอาหารหวานที่เชฟจะทำให้ทานกันหรือไม่
เกมนี้ง่ายๆเลยครับผมเดี๋ยวพี่ชาวก็จะมีคำถามนะครับที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วถามให้กับคู่รักของเราทั้งห้าคู่
ครับ โดยเฉพาะคู่ที่สี่ที่ผมชอบมาก
ฮะ
เป็นเรียกได้ว่ามนรักเครื่องเส้นครับผม คำถามแรกนะครับสำหรับทั้งห้าคู่รักนะครับมีอยู่ว่า คุณคิดว่าส่วนไหนในร่างกายของคนรักของคุณที่น่าเกลียดที่สุดครับอ่า
อ่ะพร้อมกันไหมครับ
พร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วยกคำตอบได้เลยครับ
อ่า
นั่น
อ่าเอาแล้วเอาแล้ว
เอาละไม่มีอันนี้อะไรฮะ
เดี๋ยวก่อนคุณเปิ้ม
ครับ
หางนี่หางยังไงครับ
เคลียร์นิดนึง
หางครับหาง
หางอะไร
หาง
เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงครับเพราะว่าที่มีอยู่จริงผมชอบหมดเลย
โอ้ แม่ถ้าจะตอบถ้าจะตอบไม่มี
อ่า
เดี๋ยว
นี่ตอบเหนือเหนือได้
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
มีเหรอ
อ่ะ
มีไหมแฟนคุณ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่จะลบจะลบแล้วเขียนใหม่ปะเนี่ย
ไปเกลียดอะไรนักแข้งของคุณคุณทีนเขาครับ
คนเยอะมาก
ขนเยอะ
โอ้
นี่แค่สาขาย่อย
ถูกต้องครับผม
ยังไม่เห็นสาขาใหญ่นะฮะ โอ้โหก็เรียกได้ว่ารถบรรทุกเลยทีเดียวทำไม
ถ้างั้นแนะนำ
อะไรขนาดนั้น
ถึงเกลียดขนหน้าแข้งของคุณทีน
มันยุบมาก
อ๋อคือมันยุบแล้วตรงอื่นมันไม่ยุบหรอ ขนหน้าอกอะไรอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวก่อน
โอเค
พี่เชาครับ
ครับ
คำถามข้อที่สองเลยครับ
คำถามข้อที่สองนะครับสำหรับคู่รักทั้งห้าคู่นะครับถามว่า นิสัยอะไรของคนรักของคุณที่คุณสุดจะทนครับอ่า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมโชว์คำตอบได้เลยครับ
โอ้โห
มาแล้ว
ใจร้อน
แต่ละดอก
ชอบผายลมอ๋อชอบตอด
ครับผม
เออ
อ๋อ
เป็นคนชอบเลอ
ตลอดเวลา
โกหกชัดๆแม่จ๋า
ตลอดเวลา ตลอดเวลา
ตลอดเวลานี่ขนาดไหนครับ
เช่นในรถโอ้โหเต็มที่
อ่าฮะ
แม่จ๋าครับ
ตั้งแต่ ไม่ไหวนะคะ
เพราะว่าความรักเหมือนการผายลมครับ
ครับผมทำไมครับ
คือ
ยังไงครับ
เราอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่จริงครับผม
โอ้
ลองดู
มาหางอีกแล้ว
ของผมมีปัญหากับหางนะเพราะผมลมไม่ออก
อ๋อโอเคแล้วอันเล็กคืออะไรครับ
โอเค
ทุกอย่าง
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 ครับผม เพราะว่าผมมองว่าคู่รักที่ เลือกที่จะมองแต่ส่วนที่มันสวยงามส่วนที่มันดีเราจะเห็นแค่ตรงนั้นนะผมเลยมองว่าอันนี้มันเป็นอุปสรรคผมเลยถวิลหาที่จะ เจอกับอุปสรรคอันนี้ผมเลยเลือกที่จะบอกว่าทุกอย่างเพราะว่าอุปสรรคมันจะเป็นตัวการที่ทำให้ความรักของผมกับเขาเนี่ยเติบโตไปด้วยกันได้ตลอดไป
โอ้โห พยอดมงกุฎเพชรพ่อสะเก็ดเจ็ดดาวเหนือ หล่อสุดๆสุดยอดอ่ะ เดี๋ยว พี่คิดผมอยากรู้มาก
ครับ
ทำไมคู่ของลุงป้าไม่มีสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลย
เพราะมันเป็นเรื่องนิดหน่อยอย่าเอาไปคิดเดี๋ยวอยู่ไม่ได้สี่สิบหกปี
นี่ไง อยากให้คู่รักกันหลายคู่คิดแบบคุณป้าเรื่องเล็กๆน้อยๆเราอย่าไปคิดมาก
อย่าไปคิด ค่ะ
การใช้ชีวิตคู่อยู่ทุกวันเนี่ยน่าคิดมากกว่า
จ้ะ
อ่านะครับคุณลุงล่ะครับ
เหมือนกันแหละครับ
เหมือนกัน
นะฮะไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะ
ครับ
พยายามคิดสิ่งที่ดีไว้
นะครับเราก็จะอยู่กันได้ยาวถึง สี่สิบหก ปีนะครับผมเอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
น่ารักมากครับ
แม่ช่างหวานกันจริงๆเลยนะครับสำหรับคู่รักทั้งห้าคู่ว่าแต่เชฟจะรังสรรค์เมนูอะไรออกมาให้เหมาะสมกับความหวานของคู่รักจะต้องมาติดตามกันละครับ
พอได้ฟังเรื่องราวของแต่ละคู่แล้วเป็นไงครับ
ชื่นใจมากครับ
ชื่นใจมาก
ครับผม
อาหารที่เราจะทำ ข้าวหรือหวาน
เป็นผลไม้นะครับแล้วก็สีสันสดใสนะครับเนื้อเนียนนุ่มนะครับมีรสหวานซ่อนเปรี้ยวนะครับ
ครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนความรักที่หลากหลายนะครับ
วัตถุดิบที่เราเลือกใช้สำหรับเมนูนี้คืออะไรครับ
คือลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่
ครับ เพราะว่าลิ้นจี่นะครับจะมีรสชาติใกล้เคียงกับดอกกุหลาบนี่เองครับ
ก็แปลว่าจะมีกลิ่นของกุหลาบเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
เออน่าสนใจนะครับผมชื่อเมนูนี้ครับ
ปลูกรักครับ
ปลูก นะก็คงเป็นของคาวไม่ได้ของหวานแน่ๆนะฮะปลูกรักสามสิบนาที สิบเจ็ดที่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ครับ
หยิบไข่ไก่นะครับ ใช้สามฟองเหรอครับ ดูส่วนผสมนี่ก็ไม่เยอะเลยนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับก็ตีไข่กับน้ำตาลนะครับในนั้นคืออ๋อโอเคก็คือมาละลายใช่ไหมครับ
ตีบนแบนมารีนะครับ ครับ
เป็นเทคนิคทำให้ละลายเร็วขึ้นเหรอคะ
ใช่แล้วก็ให้ละลายน้ำตาลแล้วก็จะได้เข้ากับเนื้อไข่ใช่แต่ว่าก็ต้องคอยตีเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดร้อนเกินไปเนี่ยไข่ก็สุกเหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการพาสเจอร์ไรซ์ด้วยนะครับ
นะครับ ใช่ครับฆ่าเชื้อด้วย
เหลือเวลาอีกยี่สิบนาที
เอา
เขากำลังโรแมนติกอยู่
นั่นไงเหลือยี่สิบนาทีผ่านไปสิบนาทีอ่าตอนนี้กำลังวิ่งไปหยิบลิ้นจี่นะครับ
ไปไหนฮะกลับบ้านนะฮะเชฟเป้
ยังเขาไปเอาลิ้นจี่
คือเสร็จแล้วไงเสร็จแล้วจริง
เห็นวิ่งนึกว่ากลับบ้าน
นะฮะ เชฟเป้คิดว่าจุดเด่นของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
เป็นเชฟครีเอทีฟครับ
เป็นเชฟครีเอทีฟก็คือเป็นนักสร้างสรรค์
เชฟครีเอทีฟ
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เอาลิ้นจี่นะครับผมทั้งเนื้อทั้งน้ำมาปั่นนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือจะมาผสมกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลังจากนี้ก็เทน้ำลิ้นจี่นะครับ
ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆนะฮะตีให้เข้ากันลิ้นจี่นี่เราเน้นเราจะเอาความเปรี้ยวของเขาหรือเปล่า
มีทั้งความเปรี้ยวความหวานนะครับแล้วก็จะกลิ่นหอมจากกุหลาบโรสนะครับ
อ๋อมีน้ำกุหลาบด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำกุหลาบเนี่ยเขาจะนิยมกันในแถบพวกกรีกพวกเมดิเตอร์เรเนียนเขาจะมี rose water อะไรพวกนี้นะครับเป็นน้ำกุหลาบใช่แล้วก็จะมาผสมในอาหารอะไรเงี้ยเยอะ นะครับ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
เหลืออีกสิบห้านาที
ไหวไหม
ต้องเข้าเตาอบไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเข้าตู้เย็น
ใช่ครับ
ให้เซ็ตตัว
ใช่ครับ
มีทั้งสตรอเบอรี่ตอนนี้ก็ราสเบอรี่มาใส่นะครับ
ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมด
ฮะ อ้าว โอ้สีสันสวยงามแต่จริงๆแล้วดูวิธีการทำเนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่าย simple นะครับคือก็คือเน้นวัตถุดิบ
คุ้ม
เสร็จครับเข้าตู้เย็นนะฮะ
จะเริ่มจัดจานแล้วนะครับ
อันนี้เป็น มากระฮองครับมากระรูนรูปหัวใจครับตอนนี้ก็เริ่มจัดแล้วนะครับผมสิบเจ็ดที่นะครับ เกินไม่ว่าแต่ห้ามขาดนะฮะ
ครับ
น่ามีกระถางด้วยนะครับ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
อีกสิบนาทีนะครับ เหลือเยอะไหมครับเนี่ยเอาแล้วได้แล้วครับ
โอ้นี่ได้แล้วฮะ
จัดเต็มจริงๆนะครับ เออน่ารักอ่ะใส่ลงไปในกระถางแบบนี้ดีจังเลยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้ถือว่าตกแต่งนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่รับประทานผักก็สามารถเกี่ยวได้
เสร็จยังครับ
เรียบร้อยแล้วโอ้สวยงามมากเชฟ present หน่อยครับ
เวลาเหลือเหลือ
เหลือเฟือเลยนะครับผมกับเมนู ปลูกรักครับผมสวยงามเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับผมได้ชิมกันนะครับผมสิบเจ็ดที่เสร็จเรียบร้อยเวลายังเหลือเพียบเลยเก่งมากๆและเดี๋ยวมาดูกันครับว่าฝีมือของเชฟเป้เนี่ยขนาดไหนครับ
เสร็จไปแล้วครับกับบททดสอบ Mystery Judges หรือนักชิมปริศนาที่เชฟจะต้องรังสรรค์อาหารสำหรับคู่รักห้าคู่ภายในเวลาสามสิบนาทีจนได้เป็นเมนูปลูกรัก ไข่ไก่ตีกับน้ำตาลจนเป็นเนื้อเดียวกันเติมความอร่อยด้วยลิ้นจี่ปั่นพร้อมครีมและโยเกิร์ตตกแต่งด้วยเบอร์รี่นานาชนิดช่างเป็นเมนูของหวานที่พร้อมจะเติมเต็มความรักของทุกคู่ซะเหลือเกิน
สวยงามจริงๆปลูกรักดูแล้วปลูกจริงๆนะเป็นกระถางเป็นอะไรแบบว่าคิดได้อะนะเอาล่ะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงรอกินอยู่นะครับผมทางคู่รักของเราพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
<laughs> เอาถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็เชิญรับประทานกันได้เลยครับ อ่าคุณจอนครับเป็นไงครับ
สวยครับ เอ่อเห็นครีมที่ใส่ลงไปตอนที่กำลังทำอยู่เนี่ยฮะผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะเลี่ยนหรือเปล่า เหมือนความหวานของความรักอะไรเงี้ยที่ว่าบางทีมันจะเลี่ยนเกินไปไหมแต่กลับกลายเป็นว่า เชฟทำออกมาได้รสชาติ มันผสมผสานกันได้ลงตัวมากๆใช่ครับ
หลายอย่างนะผมว่าที่เขาใส่ไปแล้วออกมาทำได้พอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือมันจะเป็นรสชาติที่อร่อยความกรอบความหวานความนุ่ม
อ่า ครับจัดแต่งใช่
แล้วก็การตกแต่ง ทุกอย่างเขาครบเครื่องจริงๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเชฟนี่ครบเครื่องมากๆเมนูนี้ก็ครบเครื่องสุดๆครับ
โอ้โห พี่อิงครับ
คือรู้จักใช้เอาลิ้นจี่กับกุหลาบมาผสมกับวัตถุดิบของตะวันตกนะครับ ความหอมของลิ้นจี่กับกุหลาบเนี่ยทำให้ขนมอันนี้เนี่ยน่ารับประทานมากขึ้นเลย แล้วจุดเด่นของเชฟอีกอย่างคือเอาความหลากหลายของวัตถุดิบอื่นมาใส่ ผลไม้อื่นๆเนี่ยอย่างราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่เนี่ยพอกินแล้วแต่ละคำเนี่ยรสชาติเนี่ยต่างกัน จะบอกว่าเนี่ยเขาโรยด้วยกลีบกุหลาบมาเนี่ยหนทางการแข่งขันของวันนี้เนี่ยเขาชนะด้วยกลีบกุหลาบแน่เลยครับ
นะมั่นใจ นะครับ สุดยอดจริงๆแขกรับเชิญไปแล้วนะครับผมการตัดสินเนี่ยก็ต้องรวมอยู่ที่คู่รักของเราทั้งห้าคู่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาคือนักชิมปริศนาของเราในวันนี้ทุกคนชิมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอผมนับหนึ่งถึงสามนะครับผมให้ยกป้ายนะฮะชอบหรือไม่ชอบ แล้วแต่เลยนะครับผมเอาตามที่เรา ได้ชิมไปแล้วเรารู้สึกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า เกินครึ่งไหมที่ชอบนะ
อ่าอืม
อ่ะพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามครับยกป้ายได้เลยครับ เฮ้ย โอ้โห เขียวหมดเลยแถวบ้านเรียกผ่านฉลุยนะครับไม่มีอะไรต้องคอมเมนต์หรืออะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนชอบหมดถ้างั้นก็ชนะไปเลยแล้วกันวันนี้ <laughs> นะ
เดี๋ยวกันสิ
เดี๋ยวต้องไปแข่งเดี๋ยวต้องไปแข่งครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคู่รักของเรานักชิมปริศนานะครับผมทั้งห้าคู่ด้วยครับขอบคุณมากครับ อ่ะเชิญครับ กำลังใจเต็มร้อยไหมฮะตอนนี้
เกินร้อยครับ
เกินร้อยนะฮะมีอะไรอยากจะ ฝากถึงเชฟกระทะเหล็กไหมครับ
เห็นหน้าผมอย่างนี้นะครับผมจะทำขนมหวาน เพื่อเอาชนะเชฟกระทะเหล็กคนหน้าหวานอย่างแน่นอนครับ
เชฟกระทะเหล็กคนหน้าหวาน เชฟบุญธรรมเหรอครับ
อันนี้ต้องคอยติดตามนะครับ
นะก็มีอยู่คนเดียวแหละนะครับผมเชฟกระทะเหล็กคนหน้าหวานแต่ก็ไม่แน่นะฮะต้องมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเขามา standby แข่งขันกับเราด้วยหรือเปล่าสักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกันครับ